บายดีเด้อทุกคนมื้อนี้จะมาแจ้งงานอีกแล้วเด้อสำหรับใครที่อยากได้งานอย่าลืมเข้ามาสมัครบ่ว่าฝนสิตกฟ้าสิฮ้องทางบริษัทเฮาก็เปิดให้บริการทุกมื้อคือเก่าเนาะสามารถเข้ามากรอกใบสมัครได้เด้อมื้อนี้มาแจ้งงานมีเข้ามา หกงานเนาะงานที่หนึ่งจะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนหมื่นแปดหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่บางแคมีนายจ้างสี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องสองคนอายุหนึ่งปีและสองปีดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องส่วนหน้างานที่สองก็จะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องคือกันเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่คลองสาน มีนายจ้างอยู่สี่คนเนาะเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องสองคนอายุห้าปีและสามปีดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องคือกันส่วนหน้างานที่สามจะเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นสี่ถึงหมื่นห้าหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่รังสิตคลองสองมีนายจ้างอยู่สามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงดูแลน้องหนึ่งคนแรกเกิดทุกอย่างเลยเนาะ ขอคนมีประสบการณ์เคยเบิ่งน้องมาก่อนส่วนงานที่สี่จะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนหมื่นสามถึงหมื่นห้าหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่สีลมมีนายจ้างอยู่สามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนอายุสี่ปีน้องใหญ่ไปโรงเรียนกันเบิดแล้วเนาะส่วนงานที่ห้าจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปสำหรับคนที่บ่มักเบิ่งน้องอ่าหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่ราชพฤกษ์มีนายจ้างสองคนบ่มีสัตว์เลี้ยง ขอคนที่ทำความสะอาดบ้านหรือว่าซักผ้ารีดผ้าเป็นเลยเนาะส่วนงานสุดท้ายจะเป็นงานก่อสร้างเด้อเงินเดือนหมื่นสองต้องการผู้ชายหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่ประชาชื่น อ่าต้องการอายุยี่สิบห้าหาสามสิบห้าปีเนาะ ขอบ้านกึ่งก่อสร้าง ขอคนที่สื่อสารภาษาไทยหูเรื่องหน้างานก็คือจะบ่ได้อยู่หม่องเก่าเนาะถ้าสมมติมีในจะอ่ามีเขาเจ้าจ้างต้องการอยู่หม่องใดเขาก็ต้องไปหม่องนั้นไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับในหกงานนี้ผู้ใดอยากได้ก็อย่าลืมเข้ามากรอกใบสมัครกันได้เด้ออยู่ที่ตลาดซอยแปดสิบสองเนาะเราเปิดให้บริการทุกมื้อเด้อ ทุกงานจะมีวันหยุดให้สี่วันถ้าบ่หยุดก็จะได้โอทีวันละห้าร้อยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเด้อทุกคนสบายดี